นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะมุนินทะวทะนภูชะคัพพะสัมภะสุนทรีปานีนัง สระนังวาณีไมหังปินยตังมะนงมังมุขนิมทะวัฒนมภูชะคับพสัมภะสุนทรีปานีนงังสระนังวาณีไมหังปินยตังมะนงมังมุขนิมทะวัฒนมภูชะคับพสัมภะ สุนทรีปานีนางสารนางวานีไมหงังปินยตังมะนางมุนิมทะวัฒนมภูชะคัพพสัมภวะสุนทรีปานีนางสารนางวานีไมหงังปินยตังมะนางมุนิมทะวัฒนมภูชะ คับพสสัมภะสุนทรีปานีนางสารนางวานีไมหังปินยตังมะนางมุนินทะวัฒนมภุชะคับพสสัมภะสุนทรีปานีนางสารนางวานีไมหังปินยตังมะนาง มุมนินทะวัฒนภูชะคัพพสัมภะ,ะสุนลรีปานีนางสารนางวานีไมหังปินยตังมะนางมุงมนิทะวัฒนภูชะคัพพสัมภะสุนลรีปานีนางสารนางวานีไมหังปินยตังมะนาง มุนิทะวัฒนภูชะคับพสัมภวะสุนทรีปานีนางสารนางวานีไมหังปินยตังมะนางมุนิมทะวัฒนภูชะคับพสัมภวะสุนทรีปานีนางสารนางวานีไมหังปินยตังมะนาง มุงนินทะวัฒนภูชะคัพพสัมภวะสุนทรีปานีนางสารนังวานีไมหังปินยตังมะนางมุงนินทะวัฒนภูชะคัพพสัมภวะสุนทรีปานีนางสารนางวานีไมหังปินยตังมะนาง มุนินทะวัฒนภูชะคัพพสัมภวะสุนทรีปานีนางสรนางวาณีไมหังปินยตังมะนางมุนินทะวัฒนภูชะคัพพสัมภวะสุนทรีปานีนางสรนังวาณีไมหงังปินยตังมะนาง มุนินทะวะฒนภุชะคัพภะสัมพะวะสุนทเรบานีนาสาระนางวานีไมหังปีนยตังมานัง